ถึงเวลาแล้วที่คุณจะมาออกแบบงานกีฬาหัวใจสีเขียวแบบมืออาชีพ เพราะเรารู้แล้วว่าเรามี mindset ยังไง วิธีคิดเราเป็นยังไง เรารู้แล้วว่าเกณฑ์มาตรฐานของการจัดเนี่ยมี สี่ องค์ประกอบนะคะ เรื่องของสถานที่ เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของการมีส่วนร่วม เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม แล้วคำถามคือเราจะทำให้เป็นเราต้องดูต้นแบบเพื่อเกิดการเลียนแบบ ดังนั้นเขามีการออกแบบยังไงที่มีความเป็นมืออาชีพ และเราเรียนรู้กับเขาแล้วไปปรับใช้มันจะทำให้เราเป็นมืออาชีพนั่นเอง เราไปดูกรณีศึกษาหรือตัวอย่างแล้วกันว่าเฮ้ยเขาออกแบบงานยังไง แล้วเขาเอาแนวคิดของการจัดงานกีฬาหัวใจสีเขียวหรือ Green Heart Sport Event เนี่ยเอาไปใช้แล้วมันสำเร็จยังไง เรามาดูตัวอย่างแรกที่ทุกคนเห็นภาพเลยที่ผ่านมาคืออะไรคะโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ จะเห็นพิธีเปิดงดงามสวยงามใช่ไหมคะ ซึ่งสิ่งที่เขาจะออกแบบและทำให้ เราเห็นผ่านช่องทางทีวี สื่อสังคมออนไลน์ หรือสนามจริงอะไรก็ตาม มันถูกวางแผน มันถูกออกแบบ มันถูกคิด และมันมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน เป้าหมายชัดเจนคืออะไร เราเห็นไหมคะว่าเขา commitment เลยว่า จะ มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการจัดโอลิมปิกที่ผ่านมา ต้องลดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งจุดห้า ล้านตัน เมื่อเป้าหมายเขาชัด เขาโฟกัสมันเป็นยังไงคะ เขาถึงมาออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารการกิน เรื่องของการมีส่วนร่วม เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเกิดขึ้นหมดเลยค่ะ สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานการจัดงานกีฬาหัวใจสีเขียว เรามาดูรายละเอียดนะคะ ถ้าพูดถึงการจัดงาน ของเจ้าภาพโอลิมปิก ที่ผ่านมา เขามีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ใช้พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานนิวเคลียร์ต่างๆ มาใช้ในงานค่ะ เขาได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพราะเขาประกาศเจตนารมณ์ไปแล้วว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ผ่านมา เรื่องของสถานที่เขาใช้อะไรอีกอะเขาใช้เรื่องของอาคารชั่วคราว เขาจะไม่ได้สร้างสนามกีฬาใหม่เลยนะคะ เขาใช้สิ่งที่มีอยู่ สนามที่มีอยู่มาปรับปรุงพัฒนา รวมถึงสนามที่สร้างใหม่ก็เหมือนกัน ก็ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่แหละค่ะ ต่อไปมิติของสิ่งแวดล้อมของเขามีอยู่สามด้านเหมือนกัน นะคะ ก็คือเรื่องของขนส่ง สังเกตนะคะ การขนส่งเนี่ยหรือภายในงาน หรือในเรื่องของการเดินทางภายในงานเนี่ยเขามีระบบจักรยาน เขาทำเลนจักรยานเลยค่ะ แต่สิ่งสำคัญอีกอันนึง เวลาเขาจะให้มีที่พักนักกีฬากับสนามแข่ง เขาจะบอกเลยว่าต้องระยะทางประมาณเท่าไหร่ เพื่อให้เกิดการเดินทางง่าย เมื่อการเดินทางง่ายคือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไหม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เห็นไหมคะว่าเขาวางแผนเส้นทาง เขาวางแผนเลนจักรยาน รวมถึงอีกอันนึงภายในที่พักค่ะ เขาก็จะไม่ติดแอร์ <laughs> นึกออกไหมคะ เตียงก็จะเป็นกล่อง ที่สามารถเอาไปทำย่อยสลายง่าย หรือเอาไปรีไซเคิลได้ นี่คือวิธีคิดที่เขา commit ตั้งแต่แรก เมื่อเขา commit มันถูกออกแบบด้วยสวยงามมาก มีเลนจักรยานแล้วใช่ไหมคะ จักรยานไฟฟ้าด้วย เขาก็จะมีบริการทุก station เห็นไหมอ่ะ นี่คือการออกแบบ เรื่องของของเสียในมิติของผลกระทบสิ่งแวดล้อม เหรียญของเขาใช้วัสดุรีไซเคิลใช่ไหมคะ ที่ทุกคนเห็นตามข่าว ไม่ว่าจะเป็นโลหะเศษหรือเหล็กที่ไม่ได้ใช้แล้วจากหอไอเฟลทั้งหลาย หรือวัสดุมามาหลอม แล้วก็ทำเป็นเหรียญนะคะ ให้กับนักกีฬาผู้ชนะ รวมถึงอีกอันหนึ่งคือแก้วน้ำค่ะ งานนี้ค่ะ นักข่าวสื่อทั้งหลายเนี่ยเขาจะแจกเลยแก้วน้ำแบบใช้ซ้ำได้ใช่ไหมคะ หรือแบบพกพา ให้กับสื่อมวลชนให้กับนักกีฬา เหมือนกับเขารณรงค์แต่เขาแจกก่อน เพื่อให้ทุกคนไปไหนไปด้วยเลยไม่ต้องใช้แก้วพลาสติก แต่ถ้าคนไหนไม่ได้เอามา สมมุติผู้ชมเดินทางมา เวลาสปอนเซอร์ที่เป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมใช่ไหมคะ เขาจะมีจำหน่ายแก้วที่สปอนเซอร์ให้การสนับสนุนน่ะ ถ้าคุณหิวน้ำดื่มอยากดื่มน้ำก็จะต้องแลกซื้อก่อน ซื้อแก้วแรก ถ้าคุณกินหมด อยากได้เงินคืนก็เอาแก้วมาคืน แล้วคุณก็จะได้เงินกลับมา แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยนานๆโอลิมปิกครั้งหนึ่งฉันไม่คืนละ ก็ถือว่าคุณเอาแก้วนั้นเป็นที่ระลึกของงานโอลิมปิกนั่นก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาออกแบบมาอีกแล้ว ทำยังไงให้ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อีกอันนึงเรื่องของอาหาร อาหารที่นำมาให้นักกีฬาหรือบริการในโรงอาหารหรือบริการต่างๆผู้เข้าร่วม เขาจะเป็นอาหารออร์แกนิกเลยค่ะ plant-based เราเคยได้ยินข่าวไหมคะนักกีฬาบางคนใช้บอกว่าต้องใช้พลังงานเยอะนะ ต้องใช้กล้ามเนื้อเยอะต้องมีโปรตีนสูง แต่ถ้าเรากินโปรตีนจากพืชมันจะเพียงพอเหรอ มันก็จะมีกระแส แบบนี้ แต่ถามว่าแนวคิดของเขาดีไหมดีค่ะ แต่แค่ว่ายังอาจจะบางคน บางประเทศอาจจะยังไม่ ยอมรับปรับตัวยังไม่ได้ มันก็จะต้องเกิดการค่อยๆเรียนรู้ไปและเขาให้ท้องถิ่นนะคะ ชุมชนโดยรอบข้างของประเทศเจ้าภาพนี่แหละค่ะ มาให้บริการต่างๆ บริษัทรายเล็ก เอส เอ็ม อี ต่างๆ มาเรื่องของมามีส่วนร่วมหมดเลย ทุกภาคส่วน อีกมิติหนึ่งคือในเรื่องของสังคม นะคะเป็นการจัดการแข่งขันที่ให้ความสำคัญในเรื่องของมิติสังคม ให้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มาร่วมคิดร่วมทำมาวางแผนว่าเราจะพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจของประเทศที่เกิดขึ้นของการจัดการแข่งขันนี้อย่างไรบ้าง รวมถึงในเรื่องของเอ่อการมีส่วนร่วมของ แอล จี บี ที คิว นะคะ เห็นไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้งานกีฬาการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันจะลดช่องว่างปิดแกลบหลาย ๆ เรื่อง และมันก็จะมีเรื่องราวดี ๆ ที่เกิดขึ้น และการที่กลุ่มผู้ประกอบการหรือเศรษฐกิจตรงนี้ค่ะ มันก็จะสื่อถึงในเรื่องของการมีส่วนร่วมอย่างที่บอก และทุกภาพรวมทั้งหมดคือเศรษฐกิจของประเทศ ส่วนเรื่องของผลกระทบวัฒนธรรมหรืออะไรเราจะเห็นนะ ว่าด้วยความเป็นประเทศฝรั่งเศส หรือประเทศเจ้าภาพ ภาพที่ถูกออกไปการถ่ายทอดต่างๆ เห็นไหมคะ มันสื่อสารความเป็นวัฒนธรรม ความเป็น unique อัตลักษณ์ของประเทศนั้น โดยอัตโนมัติ เห็นไหมคะว่าประเทศของการเป็นเจ้าภาพงานกีฬาระดับโลกเลยนะคะ ของโอลิมปิกเนี่ยก็มีแนวคิดของการจัดงานกีฬาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับกลับมาในประเทศไทยนิดหนึ่งขอเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือการจัดงานการแข่งขันวอลเลย์บอลโลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ถือว่าเป็นต้นแบบที่จัดงานกีฬาที่มี Impact และได้ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี สังเกตว่าการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ เรามีเป้าหมายคืออะไรคะ สิ่งที่เขา commit คือเป็นการจัดงานกีฬาที่ยั่งยืนที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย สู่การเป็นผู้จัดที่เป็น Carbon Neutral Event ชัดเจนค่ะ เมื่อผู้นำของการจัด commit แล้วเขาจะมาออกแบบงานกีฬา ตามเกณฑ์มาตรฐาน สี่ องค์ประกอบเหมือนกันค่ะนะคะ เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของการจัดงานกีฬาหัวใจสีเขียวนะคะ คนเข้าร่วมงานทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศนะคะ เห็นไหมคะว่าเกิดการเดินทาง เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะไหม เยอะมาก ช่วงระยะเวลาเกือบ สอง หรือ สาม อาทิตย์ ใช่ไหมคะ สังเกตว่ามันเกิดการใช้ไฟไหม เกิดการเดินทางไหม เกิดเรื่องของเอ่อเศษอาหารที่เหลือเยอะไหม แก้วพลาสติกเยอะไหม สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างแน่นอน และสิ่งสำคัญเราจัดใน สี่ จังหวัด กรุงเทพ โคราช เชียงใหม่ แล้วก็ภูเก็ต ซึ่งมีความแตกต่างเรื่องของบริบทเรื่องของพื้นที่ ถือว่าเป็นความท้าทายมาก นี่คือตัวอย่างเนาะที่ทางทีมงาน สังเกตว่าทีมงานทั้งหมดเนี่ยเป็นทีมงานที่ถือว่ามี mindset ทั้ง ห้า ข้อของการเป็นผู้จัดหัวใจสีเขียวด้วยซ้ำและข้อ ห้าสำคัญมากคือเขาทำด้วยใจและมีพลังศรัทธา มีความเชื่อส่งต่อเรื่องราวดีๆ ให้กับคนที่เข้าร่วม เขามองเห็นให้กับนักกีฬา ให้กับคนที่เป็นผู้ชมได้มาสัมผัส กิจกรรมในงานเนี่ยทั้ง สี่ จังหวัดจะถูกออกแบบให้มีการแยกขยะ มีถูกออกแบบว่าของที่ระลึกในงานจะต้องแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทย ความเป็นพื้นที่ใน สี่ จังหวัด เพื่อที่จะเอามา บริการหรือมาให้เป็นของที่ระลึกให้กับนักกีฬาหรือโค้ชในแต่ละประเทศ รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดก็เช่นกัน ที่จะถูกนำเสนอเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับนักกีฬาที่เข้ามาทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศ กิจกรรมที่ทำให้กับเด็กและเยาวชนใน Volleyball Experience มีการให้ความรู้ความเข้าใจ ให้กับเด็กและเยาวชนที่ต้องการดูแลสุขภาพที่ต้องการเป็น นักกีฬาสร้างแรงบันดาลใจต่างๆ รวมถึงมีกิจกรรมเวิร์กช็อปเรื่องของ การจัดงานกีฬาหัวใจสีเขียว เรื่องของการแยกขยะให้กับผู้เข้าชม volunteer ต่างๆ ที่มีหัวใจสีเขียวนะคะ เรามีกว่าร้อยชีวิตที่เกิดขึ้นภายในงาน เรามีน้องๆอาสาสมัครใน สี่ จังหวัดร้อยกว่าชีวิต เห็นไหมคะว่างานอีเวนต์กีฬาวอลเลย์บอลนี้ไม่ใช่แค่สร้างอีเวนต์เสร็จแล้วจบ แต่เห็นไหมคะว่าในส่วนของกิจกรรมความยั่งยืนหรือในเรื่องของเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เรากำลังสร้างเด็กและเยาวชนที่มีหัวใจสีเขียวโดยอัตโนมัติ นี่คือภาพองค์ประกอบนะคะ นี่ก็จะเป็นกลุ่ม ผู้ที่มาร่วมให้กำลังใจหน่วยงานของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ดังนั้นวันนี้อย่างที่บอกว่าทั้งกรณีตัวอย่างของต่างประเทศที่เป็นต้นแบบ เรื่องของโอลิมปิก และตัวอย่างของประเทศไทย ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และเห็นความสำคัญ และสร้างอีเวนท์ที่จะเป็นต้นแบบให้หลายๆ อีเวนต์ออกแบบและจัดงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วย เกณฑ์มาตรฐานการจัดงานกีฬาหัวใจสีเขียว หรือ Green Heart Event